ป๊า ดอกใหญ่บ่มีไผเห็นเลยตัวนี้ อยู่เป็นเปน โอ้ย นี่พี่น้องเอ้ย นี่ดอกอีเริ่มเทิ่มเลย จุ่มเดียวเลยนี่ หลายดอกอันนี้นี่ งามคัก ป๊าดโต นี่จักดอกจุ่มนี่พี่น้อง สี่ห้าดอกบ่ สองสี่หกดอกบ่พี่น้อง มาจ้าพี่น้อง มันยังมืดๆ เด้อ อย่าลืมไลค์ อย่าลืมแชร์ให้กันแหน่เด้อพี่น้อง ไป แล้วนี่นะ ขนาดไฟไหม้แล้วนี่พี่น้องยังออกนี่ บ่อนไฟไหม้ป่า โอ้ย <laughs> บ่อนเป็นแป้น บ่มีไผมาเห็นเลย นี่งาม พี่น้อง สบายดี สวัสดีพี่น้อง สบายดีพี่น้องฝั่งลาว สวัสดีพี่น้องฝั่งไทย ลุงป้าน้าอาผู้อยู่เหนืออยู่ใต้อยู่ใกล้อยู่ไกลเน้อ มื้อนี้กาพาพี่พาน้องมาเข้าป่าหาเก็บเห็ดพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย มาพี่น้อง อย่าลืมมาติดตามกับกาว่าสิได้หลายบ่ นี่พี่น้องเอ้ย นี่ เห็ดระโงกเหลือง นี่พี่น้องเอ้ย ไปพี่น้อง พี่น้องเอ้ย แสงเริ่มส่องแล้ว หากะถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง พี่น้อง ละอาเก็บหลายดอกนะ หากะถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง นี่ โอ้ย จ่งไว้เป็นเสื้อเป็นแนว นี่ของฮัก นี่พี่น้อง ว้า ดอกใหญ่ๆ เลย ว้า หมู่นี่ หมู่นี่หลายแฮงขนาด คักอีหลีพี่น้อง เห็ดระโงกขาว โอ้ย แต่แสงมันก็สิบ่หนาปานใดเด้อ นี่ นี่ ปาดออกไปเนี่ย เป็นไงแต่เนี่ย เอาเห็ดหลาย เสียดายแต่แสงมันบ่เฮืองพี่น้อง มันยังบ่มีตะเวน นี่ มากับเอื้อยกับน้าสาว แต่ว่าเขาเจ้าแยกกันไปละ ไปคนละทีปคนละแดนพี่น้อง เออ มันบ่อยากเห็นปานใดพี่น้อง ยังมืดขนาด นี่ นี่ เห็ดออกหลายอีหลีมื้อนี้ ตัวนี้ มีดอกใหญ่ๆ พี่น้องนะ แสงยังบ่ทันอันน่ะ เด้อ นี่ เลียน เลียน เลียนไว้ ปาดตีนมันออกเด้อพี่น้อง เชื้อเห็ดอยู่ในตีนมัน อยู่ใน มีเมิด เราก็ต้องปาดโป่ง ในตีนก็มี ในหยังก็มี อ๋อ ตัวนี้ ได้หลายหมู่แล้ว พี่น้อง เราก็ได้เห็ดสามหมู่ได้นี่นะ นี่ พ้ออีกหมู่แล้วนี่ มัน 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 มื้อนี้ มื้อนี้หมานกว่ามื้อก่อนเด้อพี่น้อง เบิ่งคลิปกันแล้วอย่าลืมเด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อ ผู้ละหนึ่งไลค์ ผู้ละหนึ่งแชร์พี่น้อง ไผเห็นคลิปนี้เบิ่ง ผู้ละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ ป้อ หมู่เดียวใกล้ๆ กันหนึ่งพี่น้อง นี่ อ่ะ ตัวนี้ดอกน้อย ตัวนี้ ไข่นี้ พี่น้อง ไข่ กำลังงามๆ อยู่เลยนี่ พี่น้อง เห็ดระโงกหมู่เดียวนี่ จุ่มเดียวเลยนี่ หลายดอกอันนี้นี่ งามคัก ป๊าดโต นี่จักดอกจุ่มนี่พี่น้อง สี่ห้าดอกบ่ สอง สี่ หกดอกบ่พี่น้อง มาจ้าพี่น้อง มันยังมืดๆ เด้อ อย่าลืมไลค์ อย่าลืมแชร์ให้กันเด้อพี่น้อง ไป บานแล้ว บานแล้วพี่น้อง บานเฮาก็เอาแต่ดอกมัน ก็ได้ตื่นไป มาพี่น้อง นี่พี่น้อง เอ้ย นี่ มันอยากอันนั้นหมดเลยพี่น้อง มันสวยแล้วบ่อยากมีคนอันนั้นปานใด มันสวยเลย เขาเจ้าอันสิเอาเบิดเลย ลอดตาเขาเจ้าได้จั่งใด มันมืด มันอยู่ในโพดพี่น้อง นี่ โอ้ย ถ่ายคลิปพี่น้อง มันตอนเก็บมาแต่เดิกเลย มันเก็บแล้วมันถ่ายบ่เห็นหุ่ง ก็เลยว่าบ่ได้ถ่ายเอาหลายพี่น้องเอ้ยนะ บัดสวยเลย บัดหาเห็ดมาเก็บบ่เห็นเด้ บัดนี้ หาเห็ดถ่ายบ่เห็น พ้ออีกแล้วดอกหนึ่ง ดอกน้อยๆ กับไข่น้อย เห็ดระโงกเหลืองนี่ นี่พี่น้อง นี่ พ้ออีกแล้วดอกหนึ่งพี่น้อง เป็นเห็ดระโงกเหลืองนี่ นี่ ตัวนี้ไข่มัน โอ้ย เขี่ยไปเขี่ยมาถืกไข่ เจอไข่อีกแล้ว นี่ เขี่ยเด่นเลยพี่น้อง หลบไปหลบมาอยู่นี่แหละ ย่างไปไวหลายบ่อันนั้น พี่น้อง ได้เพิ่มอีกแล้ว พี่น้อง ได้เพิ่มอีกหลายๆ ดอกนี่ ไปเลย ไปดอกใหม่ไป เห็ดผึ้งพี่น้อง เห็ดผึ้งอันนั้นงามเลยนี่ โอ้ย ยังแข็งๆ เลยนี่ ยังแข็งๆ อยู่พี่น้อง ดอกหนึ่ง <laughs> เหลือหูเหลือตาเขาเจ้า มันสวยเลย เหลือหูเหลือตาเขา นี่ไป นี่ตัวนี้เป็นเห็ดเหลืองอีกแล้ว แต่ว่าสิบานเนี่ย นี่ นี่ ตีนมันเลย คุ้มเลย นี่ ได้เพิ่มอีกดอกแล้ว เห็ดระโงกเหลืองน้อย เหลือหูเหลือตาอีกแล้ว เห็ดขม นี่เห็ดอันนั้น เห็ดเผิ้งขม เห็ดหวายพี่น้อง นี่ สิเอาแต่ดอกมานี่ เอาอันนี้ ถุงมาคือเก่า ไป พี่น้องนี่นะ เหลือหูเหลือตาเพิ่น ไป มื้อนี้ก็พอได้แกง พอได้อ่อมอยู่พี่น้อง นี่ ไป พ้ออีกแล้วนี่นะ ขนาดไฟไหม้แล้วนี่พี่น้องยังออกนี่ บ่อนไฟไหม้ป่า โอ้ย <laughs> บ่อนเป็นแป้น บ่มีไผมาเห็นเลย นี่งามแท้ เฮ้ย นี่พี่น้อง ต้องปอกเอาจังซี้ เชื้อมันจึงอันบ่หมด นี่ครับ นี่ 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 โอ้ย อุ๊ยอุ๊ยเลยพี่น้อง นี่จ้ะนี่ ออกไปแคมห้วยพี่น้อง นี่จ้า เห็ดเนาะ โอ้ เป็นเห็ดหวายพี่น้อง เห็ดยูคา เห็ดเผิ้งขมหั่นเด้พี่น้อง บางคนก็เอิ้น มันสิคือกัน เอ้ย ออกเต็มแคมห้วย นี่ อ๋อ ดอกใหญ่บ่มีไผเห็นเลยตัวนี้ อยู่เป็นเปน เอ้ย นี่พี่น้องเอ้ย นี่ดอกอีเริ่มเทิ่มเลย นี่งามบ่จ๊ะ พี่น้องเจอทีมงานแล้วทางหน้าพุ้น <laughs> ป้า ได้ผู้ละกะต่าบ่นะ นี่พุ้น ทีมงานเฮามาซุ่มกันเลย ป้า มีแต่ไข่พี่น้องพุ้น กะต่าไผตัวนี้
คำสีดา
เออ เพิ่นก็ได้หลายอยู่เด้อพี่น้อง
หากินหมานอยู่เด้อ
เห็ดขมหั่นน่ะ
เห็ดขมเด้อแซ่บนะ
ได้หลายเติบ เอาสติ้งไปใส่แล้วเมือแล้วบ่ คือว่าเฮาได้ยินเสียงลาวขี่รถ
พุ่น รถคันนางมืด นางมืดก็ได้หลายๆ เด้อ นางมืดน่ะก็ได้ เขาเจ้า
เขาเจ้าจอด
มืดไส มืดนั่นน่ะบ่ เออ ว่ามืดนั่นน่ะบ่ เออ
ลืมให้เบิ่งของตัวเอง นี่ของตัวเอง มีแต่ดอกบานเฮานะ ขนาดเฮามาได้โน่นอันนี้แหละ ใกล้น้ำบ่ได้นั่น
สิคิดว่าเฮาได้ผู้เดียวจ้ะนะ
เอ้ยนะ
ให้เห็นคนพร้อมนะ
บ่ได้หวยเห็นคน
นี่ทีมงานนะ
เออ เพราะเขา
ปบกล้องเบิดเลย ย่านกล้องเบิดเลย
แต่ในการสิบอกให้ อ้า ฝากมาให้กินแน่ จริงๆ กระต่ายเดียวมาลองเจ้าของ แอบอ้าง
คอยหานี่ก็ได้ มันป่าหกเด้ บัดแต่บ้านเพิ่นมันจังเห็นแถวนี้ฮะ
ป่าหลอกกันสอดๆ อยู่เนาะ
อะไร
เต็มอยู่คน
คนน่ะบักหลายๆ หนึ่งคนน่ะย่างกายไปน่ะก็ยังเห็นอยู่ได้ เห็ดน่ะก็ได้ ไผสิเห็น
เพราะว่าป่ามันหก บ่แม่นหยังใด
มาติดมาขี้หินของเขา หนักกว่าเก่า
พี่น้องเอ้ย สรุปผลงานมื้อนี้ บัดนี้ก็สิขอจบคลิปไปเด้อ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ทีมงานพวกเรา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อพี่น้อง ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ บ๊ายบาย มื้อหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องเอ้ย